สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนมาดูมะเขือ มะเขือเปราะนะ มะเขือลายคางกบ มะเขือตอแหล มะเขือยาว เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าผักจอยเป็นยังไงช่วงนี้ เมื่อคืนกลางวันน่ะ อากาศจะร้อนนะ ร้อนแล้วก็มีลมเย็นๆอย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าไม่มีลมก็จะร้อนนะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยมันมีแบบน้ำค้างลงทุกคน มะเขือจอยมันก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบใบไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจอยพาทุกคนดูจ้ะ นี่ทุกคนมะเขือ เห็นไหมนี่ มะเขือปลูกที่อังกฤษนะคะ ทุกคนต้องปลูกใส่ถุงอย่างนี้นะคะ ไปปลูกลงดินที่จอยเช่าไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันไม่งามผักเอเชียเราเนี่ยเขาไอ้นี่ปลูกยากก็ต้องแบบว่า ไปหาซื้อดินมาจาก garden center จ้ะทุกคนนะ แล้วก็มาปลูกจ้ะมันจะมีดินที่สำหรับไว้ปลูกผักอะนะปลูกผักดินคอนพอตแล้วก็เราอย่าไปเอาดินแบบว่าเค็มมากเอาดินที่ว่าปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะเอามาปลูก จอยก็ใช้มั่ว บางทีก็จอยก็ไปซื้อดินมาจากไอ้เนี่ยทางรัฐบาลจ้ะนะดินคอนพอตของเขาอะนะจอยก็ซื้อมานะจอยก็มาปลูกมะเขือปลูกพริกเงี้ย ส่วนใหญ่ปลูกพวกมะระปลูกคือผักไทยอะต้องซื้อดินอะพูดง่ายๆทุกคนนะนี่ลูกเขานี่ลูกใหญ่นะคะ ทุกคน นี่นู่นนะลูกเบ้อเร่อเลย เห็นไหมนะ มันเหมือนว่ามีตัวทากมาเลียๆไงไม่รู้เนี่ย <laughs> ตัวทากนี่ก็โอ้ยใช่ย่อยทุกคนนี่นี่จ้ะทุกคนลูกเบ้อเร่อเลย นี่มะเขือเปราะหยาดทิพย์จ้า แล้วก็มะเขือตอแหลเห็นไหมดกไหมนะพันธุ์สีม่วง เมื่อก่อนจอยปลูกพันธุ์สีขาวนะมะเขือตอแหล ลองปลูกพันธุ์สีม่วงปีแรกจ้ะนี่ก็มะเขือลายคางกบจ้ะนี่ทุกคน ใบมันก็จะเคี้ยวปะปนกันไปเลยก็ไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะนี่ ติดดอกติดลูก นี่ก็กำลังติดลูกกันนี่นี่ลูกเขานี่นะนี่ก็กำลังติดลูกเหมือนกัน คือกำลังติดลูกทั้งนั้นอาจารย์นี่นี่ติดลูกออกผลให้เรากินนี่นี่ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมเนี่ยติด <laughs> จอยก็พยายามเนาะวนหาวกไปวนมา ให้ทุกคนได้เห็นผักจอย ชัดๆ นี่ ทุกคนนี่กำลังติดเต็มอยู่นี่นี่หลายลูกเลย นี่นี่ลูกหนึ่งสองอู้เต็มต้องนับเสียเวลาคลิปจะยาว <laughs> แล้วทุกคน อันนี้ยังไม่ติดลูกนะนี่ ตรงเนี้ยนะตรงนี้ก็ยังไม่ติดลูกจนถึงออกมาดอกมันร่วงไง จะมีติดลูกฝั่งทางนู้น ต้นนี้ก็เหมือนจะตายจ้ะ อันนี้ก็ ไปเดินทางนี้หน่อย นี่ก็พวกมะเขือตอแหลจ้ะนี่ มะเขือตอแหล นู่นก็มะเขือตอแหลนะ เห็นไหมนะ มาทุกคน นี่ก็มะเขือตอแหล กับมะเขือลายคางกบผสมผสานกันจ้ะ นี่ ลูกเขานี่ ใสๆ อวบๆจ้ะ นี่ทุกคน บางคนถามว่า เอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนเขาก็เอามาจากเมืองไทยนั่นแหละจ้ะนะ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากเมืองไทยจ้ะนำเข้าได้ ถ้ามันอยู่ในถุงแบบว่าถุงดีอะเพื่อนๆนะ ถุงที่แบบดีๆ ไม่ได้ถุงแบบที่แบบว่า คือไปซื้อตามที่ว่าเขาแพ็คดีๆอะมันก็นำเข้าได้จ้ะจอยก็นำเข้ามาจอยอยู่ที่นี่มานานแล้วทุกคนนะอยู่มา20 กว่าปี จอยก็เอาเข้าตลอดนะ แม่ค้าคนอื่นๆที่เขามาปลูกผักขายที่อังกฤษเขาก็นำเข้าเหมือนกันจ้ะ ถ้าเราไม่เอานำเข้าเราก็ซื้อ กับแม่ค้าคนไทยในอังกฤษนี่แหละจ้ะ นี่ งามนะ อันนี้มันฝาแฝดทุกคน นู่นนะโอ้ย สะอิงสะออนนู่นก็เหมือนกัน มะเขือ นั่นแหละจ้ะ คือติดลูกทุกอันนั่นแหละมะเขือตอแหล ป่ะเดี๋ยวไปดูในบ้านผักกันจ้ะ ก่อนจะเข้าบ้านผักก็ดูไอ้นี่ก่อนมะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศพันธุ์สีเหลือง มาเข้าไปทางนี้นี่ในนี้ก็บรรดาพริก นี่อันนี้ติดเยอะทุกคน นี่ เห็นไหมนะลูกเขาหนุนข้างในนู้นนะ นะนู่น ติดเยอะจ้ะ มะเขือลายกบ อันนี้ก็มะเขือเปราะหยาดทิพย์ นี่ มะเขือเปราะหยาดทิพย์ กับมะเขือตอแหลปลูกผสมผสานกัน พริกจ้ะพริกหนุ่มเอาไว้ทำผัดเนื้อให้พี่แอนดี้ ผัดใส่เนื้อ นี่ก็มะเขือ เปราะหยาดทิพย์จ้ะเนี่ยนี่ อันนี้ติดหลายลูกอยู่ อันนี้ติดลูกเดียว ที่เห็นน่ะ บรรดาพริกจ้ะเนี่ย พริก นี่ก็พริก นี่ นี่ก็กำลังติดลูก ติด นี่ก็กำลังออก นี่ก็มะเขือเปราะ หยาดทิพย์จ้ะทุกคนนี่ มะเขือเปราะหยาดทิพย์ติดหลายลูกอยู่นะนี่ต้นนี้นี่ นี่ แล้วก็นั่นข้างในนึงลูกหนึ่งนู่น มองเห็นข้างในนู่น กะเพรา ยี่หร่า มะเขือยาวจ้ะ บางคนบอกว่าเอามากินได้ มันยังไม่ได้โตเต็มที่จ้ะทุกคนนะ ให้มันโตเต็มที่แล้วค่อยเก็บ นี่มะเขือ พริกกะเหรี่ยงจอยว่า นี่ก็พริกขี้หนูมั้ง จินดาน่ะเพื่อนๆ เนี่ย พริกจินดา ดก กะเพราจ้ะเนาะ นี่ก็บรรดาพริกขี้หนูต่างๆ จ้ะ นี่ ปะปนกันอยู่ในนี้แหละจ้ะทุกคน นี่ นี่ พริก บรรดาพริก ผักบุ้งจ้ะทุกคน นี่ มาดูในนี้จ้ะทุกคน ในนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกจ้ะ แตงกวาก็เริ่มติดลูก ประมาณ 7-8 ลูกจ้ะ ส่วนนี่ก็พริกจ้ะ พริกเหมือนเดิมนี่ นี่พริกกำลังติดลูกนี่ มะระลูกเดียวอะ ใหญ่กว่าเขาอะ อันนี้อีกลูกหนึ่ง ของคนอื่นเขาได้กินไปถึงไหนแล้วนะ ของเรานี่ โอ้ย นี่ไม่รู้มัน เดี๋ยวมันก็เหลืองนี่ อย่าไปคาดหวังกับมันมากจ้ะ นั่นอีกลูกหนึ่งนี่ นะ ลูกหนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละ ผักเพลเอามาไว้ในนี้จ้ะ ต้นทูน กรรไกรเอาไว้ตัด ก็ประมาณนี้จ้ะ ผักในสวนจอย ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย